This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีครับ โอเคครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมไม่ได้มาสอนอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเนาะไม่รู้ว่าข้อมูลเกี่ยวหรือเปล่าถ้าข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ก็คือทุกคนงงไหมครับนะที่มันเขียนว่าหน้า One Piece Game นะครับ ผมจะขึ้นรูปให้เนาะที่มันเขียนหนึ่งร้อยนะครับ One Piece Game คืออะไร ผมจะอธิบายนะครับ ที่มันเขียนหนึ่งร้อยก็คือครบรอบหนึ่งร้อยวันที่ One Piece Game เปิดมานะครับนะ แล้วก็เขาก็จะมีแบบฉลองนะครับนะ ฉลองไอเทมเอ้ยฉลองแบบ เหมือนเปิด อย่างเช่นไอเทม limited นะครับ จะเอามาอย่างเช่น X อะไรนะดาบอีเตอร์ครับ เขาจะเอาเข้ามาครับ เข้ามาในดัน Make เนาะ M A Z E ครับนะ แล้วก็มีข้อมูลอีกนะครับนะ เดี๋ยวผมเข้าไปทาง Discord เลยนะครับนะ ไปดูกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในหน้า Discord แล้วนะครับนะเอาอันนี้คือ Boss the Boss นะครับ บอกว่า Happy หนึ่งร้อย Day ก็คือสุขสันต์วันหนึ่งร้อยวันเนาะ แล้วก็ roll boost น่าจะแบบคูณ สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาส rare item คือทำให้ไอเทมที่หายากบวกเยอะขึ้น แล้วก็เอา E X admin แล้วก็เอา Easter Egg เข้ามาในดันเขาวงกตก็คือดัน Maze นะครับนะ นี่เนาะ นี่คือ E X admin เนาะ แล้วก็ Easter Egg เนาะ Dungeon Main นะครับนะ Dungeon Main คืออันไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ Dungeon Main ก็ทุกคนก็ตามมาเลยนะครับไปเกาะรถเท้าก่อนนะครับนะ Dungeon Main ก็คืออันนี้นะครับนะ นี่ นี่ครับนะ เราลงได้แค่สองคนนะครับนะสำหรับผมนี่ง่ายมากเลยนะครับนะ นี่โอเคแล้วผมก็ตัดไปตอนถึงเลยนะครับ โอเค เมื่อเรามาถึงแล้วเนาะนี่ครับหน้าตาของ Dungeon Main จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ นี่ ให้มันก็จะมีมอนมอนกับรอติดอยู่ตรงนี้นะครับนะ ก็คือเหมือนจะเป็นแบบแต่ละบอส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 แล้วก็ถึงบอสหนวดขาวนะครับนะ นี่เนาะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่พูดเลยนะครับนะทุกคนดูจนจบเลยเนาะว่าตอนสุดท้ายมันจะ drop ไปผมไหมโอกาส drop ผมคิดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่ายังไงเขาสมมติว่าถ้าดาบอีเตอร์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขา double น่าจะประมาณสองเปอร์เซ็นต์หรือห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละเพราะเขาบอกว่า double item rare ครับนะ โอเค เดี๋ยวทุกคนดูกันได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จบแล้วเอ้ยแต่น่าจะ drop quest school นะครับของผม drop quest school เนาะไม่ใช่ Eater Egg นะครับนะดาบอีเตอร์ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะโอเคถ้าข้อมูลผิดหรือผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับนะ โอเคนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากติดตามไลค์ให้ใครแชร์ผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.